สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวเป็นเลโก้นะครับ Among Us นะครับผมก็ ตอนนี้ครับก็ไปหามาเลยครับผมแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ ผมพยายามหาแล้วแต่ว่ามันไม่ครบนะครับได้มาเพียงทั้งหมด ห้า แบบเท่านั้นนะครับนี่ห้าแบบที่ผมได้มานะครับก็ จะมีเป็นสีเหลืองสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ก็นี่เลยครับที่ได้มา โอเคครับก็ ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะรีวิวเป็นแบบว่าทีละตัวทีละคลิปแล้วกันนะครับจะได้แบบ แยกและจะได้แบบดูง่ายด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับน่าจะเป็นคิวของเอาเป็นตัวสีเหลืองก่อนดีกว่านะครับผม นี่ โอเคนี้เราจะมารีวิวตัวสีเหลืองกันครับผมนี่ เดี๋ยวมาแกะ ดูกันดีกว่านะครับว่า ตัวนี้ครับจะได้อะไรให้บ้างเนี่ยมันจะมีเป็นแบบนี้ได้เป็นเครื่องมาครับแล้วก็ มีอะไรไม่รู้อีกสองอย่างอันนี้อันนี้น่าจะ เหมือนกับว่าเหมือน ไปลุ้นเอาหรือว่ายังไงสักอย่างนะครับผม โอเคมาแกะดูครับ สำหรับตัวสีเหลือง นี่แกะออกมาแล้วครับเหมือนเดิมครับผมได้การ์ดมาทั้งหมดสองใบ ก็เหมือนกันหรือเปล่าแอบอันนี้ก็การ์ด ลายใหม่นะครับผมไม่เหมือนลายเก่าโอเค เนี่ยการ์ดมาสองใบ เดี๋ยวมาแกะดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ เทกันเลย เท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  นี่ โอเคประกอบตัวนี้ก่อนครับ โอเคใส่ ตัวถังออกซิเจนด้านหลัง นี่ครับผมเรียบร้อย โอเคนี่ครับดูครับสีหน้าหน้าตานะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยดูสีเขียว ก็หน้าตาอีกแบบหนึ่งครับสีนี้ก็จะหน้าตาอีกแบบหนึ่งครับผม โอเคแล้วก็เนี่ยเรามาประกอบตัวเล็กต่อครับ ประกอบตัวเล็กเข้าไปนี่ใส่ถังให้ตัวเล็กครับ โอเคเอาไปยื่นนี่ ถัดมาเนี่ยเรามาประกอบนี่ครับเป็น เหมือนอุปกรณ์อะไรสักอย่างนี่ครับ อันนี้ ใส่เข้าไปเลยครับ ก็มันจะมีชิ้นส่วนเลโก้มาให้ก็ถือได้ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ให้มานะครับ นี่ อันนี้อันนี้น่าจะเสียบ อ่าแบบนี้นะครับผม แบบนี้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นปุ่มใช่ไหมครับ ขอดูหน้ากล่องแป๊บหนึ่งครับ นี่วางตรงนี้ รู้สึกว่าสีที่เราได้มานะครับ มันจะไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ สีตรงกล่องเป็นสีเขียวนะครับ พอได้มาปุ๊บก็คนละสีเลยนะครับ อันนี้ครับเราได้ส่วนนี้มา นี่เหมือนจะเป็นคันโยกนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็ติดเข้าไปครับ คันโยกก็คนละสีนะครับผม นี่เราได้คันโยกแล้วครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระดูกนะครับที่อยู่ด้านในตัวนี้ครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่เวลาเหมือนมันอารมณ์เหมือนแบบโดนฆ่านะครับผมก็เหมือนแบบมีเลือดพุ่งมาเลยครับนี่ โอเค เนี่ยก็นอนตายแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับสีเหลือง แต่ว่าสิ่งที่เราได้มานะครับ อาจจะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือได้ว่าโอเคอยู่นะครับที่ได้สินค้าที่ครบนะครับ แต่ว่ามันไม่ตรงปกเท่านั้นเองครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นตัวสีอะไรนั้นมาลุ้นกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอย่าลืมทำผมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยครับจะเป็นตัวอะไร เป็นสีอะไรครับผม ไปครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ